เธอบอกว่าไม่ชอบนะคะนี่ค่ะเธอตอบมาอีกทีหนึ่งว่าไม่ชอบนะคะ no นะคะเธอไม่ชอบบาร์บี้ถึงว่าเธอมาเยาะเย้ยเราโดยการกินพิซซ่าโชว์ สวัสดีทุกคนเลยวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวนะเป็นเหมือนตุ๊กตาบาร์บี้นั่นเองนี่เชื่อว่าทุกคนเนี่ยต้องรู้จักบาร์บี้นะแล้ววันนี้นะพี่นิวก็ได้มาแบบว่าลองแต่งตัวเป็นบาร์บี้ดูเพื่อที่จะเข้าไปในเมือง Brookhaven นะคะเดี๋ยวเรานะไปทำให้เมือง Brookhaven กลายเป็นเมืองแห่งบาร์บี้กันดีกว่าไปกันเลยมาแล้วนะคะตอนนี้พี่นิวก็แต่งตัวเป็นเหมือนคล้ายๆกับตุ๊กตาบาร์บี้นะคะนี่ซึ่งบาร์บี้ของเราเนี่ยมันก็จะออกแนวเป็นแบบว่าสีชมพูชมพูนะแล้วก็ตรงเสื้อพี่นิวเนี่ยจะเห็นว่ามันเขียนว่าบาร์บี้นะคะนี่น่ารักมากเลยเอาแหละเดี๋ยวเรานะคะจะมาลองถามคนในแมปนี้กันดูนะว่าพวกเขาเนี่ยชอบดูบาร์บี้หรือเปล่านะคะแต่ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเราเนี่ยมาเอารถออกมาก่อนดีกว่าขอเป็นคันนี้ละกันนะคะนี่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีนะคะให้มันเป็นเหมือนสีชมพูละกันนะเพราะว่าบาร์บี้เราเนี่ยต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นสีชมพูแบบนี้ละกันนะคะมาดูกันทุกคนว่าจะหวานแหววแค่ไหนนี่คือรถของบาร์บี้นั่นเองนะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปสร้างบ้านกันนะทุกคนนะไปโลดตรงนี้คืออะไรเนี่ยเกิดอะไรขึ้นอุ๊ยเดี๋ยวนะ คือยังไงมีอุบัติเหตุงั้นเหรอโอ้สงสัยว่ามีอุบัติเหตุนะคะคนนี้ตุยไปแล้วอะไรชนกับอะไรแล้วเนี่ยเอ้ามีคุณหมอมาด้วยนะคะนี่คุณหมออุ้มคนเจ็บไปนู่นแล้วนะคะอ้าวแล้วคนนี้ใครอุ้มมันเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเราขออุ้มเขาแล้วกันเนี่ยเขาจะให้เราอุ้มไหม นี่นายโอเคเดี๋ยวเรานะเอาเพื่อนคนนี้นะไปขึ้นรถพยาบาลแล้วกันคุณหมอเรามาช่วยด้วยคนเดี๋ยวนะตอนแรกจะมาถามเพื่อนว่าเพื่อนชอบบาร์บี้ไหมไปไปมามากลายเป็นว่าตอนนี้เราก็วางคนเจ็บไปแล้วเอ้าอยู่ไหนล่ะเฮ้ยเดี๋ยวเอ้า เอาอยู่นี่ <laughs> อยู่ใต้นี้เดี๋ยวอุ้มอีกรอบนึงแล้วกันเพื่อนนายไปอยู่ใต้ท้องรถไม่ได้นะนายบาดเจ็บอยู่โอเค นายต้องขึ้นมานี่ตรงรถพยาบาล ไปนายขึ้นไปนายต้องขึ้นไปเองนะอ้าวรู้สึกว่าคนเจ็บมานอนกองอยู่ตรงนี้แล้วนะคะโรงพยาบาลอยู่แค่นี้คุณหมอจะขับรถมาทำไมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> โอเคพี่นิวว่าเรานะคะไปสร้างบ้านบาร์บี้ของเราดีกว่านะ หลังจากที่เรามาช่วยคนเจ็บแล้วเราก็ไปสร้างบ้านบาร์บี้เรากันดีกว่าโดยการมาสร้างตรงนี้ละกันนะคะวันนี้ขอไม่สร้างเป็นคฤหาสน์นะทุกคนเราจะมาสร้างบ้านที่สามารถเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้งั้นเดี๋ยวลองดูบ้านหลังนี้ละกันนะคะไม่แน่ใจว่าบ้านหลังนี้ด้านนอกเนี่ยจะสามารถเปลี่ยนสีชมพูได้ไหมเพราะว่าบ้านของบาร์บี้เนี่ยต้องเป็นสีชมพูเท่านั้นนะคะโอเคเราก็ทำการแบบว่า ลองเปลี่ยนสีดูนะทุกคนถ้าเกิดมันเปลี่ยนไม่ได้อีกพี่นิวก็จะเปลี่ยนบ้านนะคะอ่ะเป็นไงมันก็เปลี่ยนได้แค่นี้นะตอนแรกว่าจะเปลี่ยนบ้านตอนนี้คงไม่เปลี่ยนแล้วนะคะมันบอกว่าอีก9นาทีถึงจะเปลี่ยนบ้านได้โอเคงั้นเราก็เอาบ้านหลังนี้ไปก่อนละกันนะคะคือมันเปลี่ยนก็จริงนะแต่มันเปลี่ยนแค่ตรงประตูหรอคือเราอยากให้มันเปลี่ยนทั้งหลังนะคะทุกคนพอขยายดูนะดูบ้านเรานะคะนี่เปลี่ยนแค่ตรงมุมหน้าต่างโอ้โหกล่าวว่าจะให้เปลี่ยนเป็นสีชมพูทั้งหลังไม่ได้แล้วเอ้ยเดี๋ยวเรามาถามเพื่อนคนนี้ดีกว่าว่าเขาชอบดูบาร์บี้หรือเปล่านะว่าแต่เอาเดี๋ยวอ่ะโอเคเพื่อนขอบคุณมากที่รับเราขึ้นมาสวัสดีเพื่อนคือเราจะมาถามเพื่อนสักหน่อยอะว่าเพื่อนเนี่ยชอบดูบาร์บี้หรือเปล่าเพื่อนเดี๋ยวเพิ่งไปเพื่อนนั้นขอขึ้นไปนั่งด้วยแล้วกันนะเพื่อนชอบดูบาร์บี้ไหม <laughs> เดี๋ยวนะเหมือนเพื่อนรังเกียจเราอะพอเราขึ้นมาบนรถเพื่อนเรายอมทิ้งรถไปเลยเนี่ยอ๋อเพื่อนไม่อยากคุยกับเราใช่ไหมได้เพื่อนไม่อยากคุยกับบาร์บี้แบบเรางั้นเดี๋ยวเรานะลองไปถามคนอื่นละกันมาถามคนนี้ละกันนะเขาเพิ่งวิ่งเข้าบ้านไปเลยแล้วเขามีผมสีชมพูด้วยนะคะพี่นิวก็ถามเขาไปนะคะว่าเขาชอบบาร์บี้หรือเปล่า Do you like Barbie เธอชอบหรือเปล่าว่าเธอจะมาหันหลังให้เราแบบนี้ไม่ได้นะพี่นิวก็เลยถามอีกรอบหนึ่งนะคะว่าเพื่อนเราชอบบาร์บี้ไหมแต่เพื่อนก็ยืนอยู่ตรงบันไดนิ่งๆนะคะไม่ขยับเลยเพื่อนโดนผีเข้าสิงหรือเปล่าทำไมเพื่อนนิ่งขนาดนั้นล่ะเฮ้ยอ้าวขึ้นไปแล้วโอเคสงสัยว่าเขาไม่อยากคุยกับเราอีกแล้วงั้นเรามาถามคนนี้ละกันนะเป็นผู้ชายซะด้วยนะเบคอนนายชอบดูตุ๊กตาบาร์บี้หรือเปล่าเบคอนมาคุยกับเราก่อนเบคอนนายอย่าเพิ่งไปไหนเราอยากคุยกับนายเราจะวิ่งหนีทำไมเบคอนเราอยากคุยกับนายเราไม่ใช่ผีนะเฮ้ยคุยกับเราหน่อยได้ไหมฉันกลัวเธอฉันกลัวเธอเดี๋ยวเบคอนกลัวฉันทำไมเนี่ยขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยคือว่าตอนนี้เบคอนเอาปืนออกมายิงเราแล้วนะคะแล้วพี่นิวก็ถามเบคอนไปว่าชอบดูบาร์บี้ไหมซึ่งเบคอนก็เอาปืนออกมาจ่อเราเบคอนมันไม่ได้นะเราเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แสนน่ารักขนาดนี้เราแต่งขนาดนี้แล้วนายยังจะเอาปืนมาจ่อเลยเหรอเนี่ยงั้นมาที่บ้านหลังนี้กัน ติ๊งตอง มีคนอยู่ไหมคะแต่ว่าพี่นิวว่ามีคนอยู่แหละนี่ไงเขากำลังนอนอยู่บนเตียงนะทุกคนนะมาลุ้นกันดีกว่าว่าเขาจะลงมาเปิด <laughs> นอกจากจะไม่ลงมาเปิดประตูแล้วยังยกบ้านหนีนะทุกคนนะ บ้านไปทั้งหลังเลยงั้นเรามาที่บ้านหลังนี้กันดีกว่านะคะผู้หญิงคนนี้เป็นเจ้าของบ้านใช่ไหมนี่ค่ะสวัสดีเธอสวัสดีจ้าโหมาแบบหน้าขาวเลยแต่ดูเหมือนว่าเธอไม่อยากคุยกับเราเท่าไหร่นะคะเธอวิ่งหนีเข้าบ้านไปแล้วแล้วเธอก็ล็อกบ้านด้วยนะคะ โอเคไม่อยากคุยกับบาร์บี้แล้วหนึ่งอ๋อนี่ไงเธอมานั่งเล่นคอมอยู่ตรงข้างล่างนะคะแล้วเหมือนกับว่าเธอเดินมาตรงเราด้วยแล้วก็มายืนโชว์กินพิซซ่าให้เราด้วย <laughs> นี่เธอรู้หรือเปล่าว่าเราหิวเนี่ยดูมายืนโชว์กินพิซซ่าเป็นไงนิวก็เลยถามเธอไปเลยแล้วกันนะคะว่าเธอเนี่ยชอบบาร์บี้ไหมเธอบอกว่าโอเค โอเคคืออะไรโอเคแปลว่าชอบหรือไม่ชอบตกลงชอบหรือไม่ชอบมายืนโชว์กินพิซซ่านั่นแหละรู้เปล่าว่าหิวเนี่ยเฮ้ยอ๋อเธอบอกว่าไม่ชอบนะคะนี่ค่ะเธอตอบมาอีกทีหนึ่งว่าไม่ชอบนะคะ no นะคะเธอไม่ชอบบาร์บี้ถึงว่าเธอมาเยาะเย้ยเราโดยการกินพิซซ่าโชว์พี่นิวก็เลยบอกไปว่าหิวอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าโอเคมีน้ำจิตน้ำใจนะคะอ๋อนี่ไงมีประตูตรงนี้อ๋อประตูด้านหลังก็มีนะคะทุกคนให้เราเข้าไปเหรออ้าวเดี๋ยวนะตกลงจะให้เราเข้าไปหรือเปล่าเนี่ยอ้าวโอเคให้เราเข้าไปเนาะขอบคุณมากเลยนะอ้าว ก็เมื่อกี้เธอบอกว่าให้เราเข้าไปนี่อ้าวก็นึกว่าเพื่อนจะให้เราเข้าบ้านเอาชุดหาย <laughs> ชุดหายเลยอ่ะเดี๋ยวขอกลับร่างก่อนนะคะอ้าวสวัสดีจ้าเธอคนนี้ที่ขี่สกูตเตอร์ชอบบาร์บี้ปะงั้นเรามาถามสาวๆตรงนี้ดีกว่านะคะนี่ยืนอยู่สองคนแบบนี้กำลังอุ้มกันเลยพี่นิวก็ถามสองสาวนี้ไปนะคะว่าชอบตุ๊กตาบาร์บี้ไหมก็เดี๋ยวมารอเธอตอบกันนะคะว่าเธอชอบหรือเปล่านะชอบไหมชอบเธอชอบหรือเปล่าแค่ตอบมาเท่านั้นว่าชอบหรือไม่ชอบตกลงว่าชอบหรือไม่ชอบอ่ะไม่ตอบอีกแล้วเหรอเฮ้ยคนนี้ตอบว่าฉันชอบนี่ฉันนี่แหละชอบเย้มีคนชอบแล้วหนึ่งนะคะชอบแค่คนเดียวเหรอพี่นิวก็ถามนายคนนี้นะนายผมสีฟ้านะคะว่าเขาชอบบาร์บี้หรือเปล่านะแต่ดูจากหน้าตาแล้วเนี่ยก็ไม่น่าชอบบาร์บี้นะคะน่าจะชอบอะไรมากกว่าเอาเดินหนีเลย <laughs> นอกจากจะไม่ตอบแล้วเดินหนีเลยขับรถหนีไปด้วยพี่นิวก็เลยถามเด็กน้อยผู้น่าสงสารคนนี้ไปนะคะว่าเธอชอบบาร์บี้หรือเปล่าก็มารอดูกันนะคะว่า <laughs> ขอคำตอบหน่อยเธอนะเธอรู้ใส่แว่นด้วยเป็นไงนี่ตอนแรกไม่ใส่แว่นตอนนี้ใส่แว่นแล้วนะคะจนจริงปะเนี่ยมีแว่นใส่ด้วยเนี่ยจนปลอมใช่ไหมเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวเรานะคะไปทำการสร้างบ้านสีชมพูกันดีกว่านะหลังจากที่เราสร้างไปหลังแรกเมื่อกี้นี้มันเป็นสีชมพูแค่หย่อมๆนะคะขอเป็นบ้านหลังนี้ละกันมาเลยทุกคนนี่บ้านหลังนี้พี่นิวมั่นใจว่าสีชมพูทั้งหลังได้แน่นอนหรือเปล่าก็ไม่รู้ลองเปลี่ยนดูนะทุกคนนะจะเป็นสีชมพูไหมฟึบ เป็นนะทุกคนนะค่อยเหมาะกับบ้านบาร์บี้หน่อยนี่ต้องการให้บ้านของเราเนี่ยกลายเป็นสีชมพูทั้งหลังแบบนี้เนี่ยเหมาะสมเหมาะกับบาร์บี้แบบเรามากนี่กำแพงบ้านนี่คือเป็นสีชมพูไปหมดเลยนะคะโอ้โหเยี่ยมแจ่มไม่ไหวบอกเลยนอกจากบ้านแล้วก็ต้องมีรถสีชมพูนะทุกคนนะเดี๋ยวเราเอารถไปจอดในบ้านกันดีกว่านี่บ้านบาร์บี้ไม่ไหวเปิดประตูลงรถป๊า บมาแล้วนะคะ แล้วเราก็เอารถนะคะเข้าไปจอดเลยไปรถไปรถไปรถโอ้ชนชนขับดีๆสิโอเคเข้าไปเลยนะโอ้โห สุดยอดเลยว่าแจ่มไม่ไหวนะคะชมพูทั้งบ้านชมพูทั้งรถบอกเลยว่าเหมาะสมกับการเป็นบ้านของบาร์บี้นะทุกคน เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวพี่นิวนะจะไปเปลี่ยนป้ายตรงนี้ให้เป็นคำว่าบาร์บี้นะคะนี่เลยพี่นิวเปลี่ยนแล้วแล้วก็เป็นตัวหนังสือนะตัวหนังสือสีชมพูเหมือนกันประมาณนี้นะทุกคนเรียบร้อยไหนดูซิ คำว่าบาร์บี้มาแล้วนะคะ บอกเลยว่าเมืองนี้ต้องเป็นเมืองของบาร์บี้เท่านั้นนะคะรู้สึกว่ามีใครมายืนหน้าบ้านเรา งั้นเดี๋ยวเรามาถามคนนี้ก็ได้นะคะ บอกว่าไม่นะ บอกว่าไม่ชอบ <laughs> อะไรกันเนี่ยทำไมคนในเมืองนี้ไม่ค่อยมีใครชอบบาร์บี้เลยอะเดี๋ยวนะ ตั้งแต่เราถามมาเนี่ย เพิ่งชอบแค่คนเดียวเท่านั้นเหรอเนี่ย นอกนั้นบอกว่าไม่ชอบหมดเลย และพี่นิวก็ถามเพื่อนไปอีกว่าทำไมเพื่อนถึงไม่ชอบบาร์บี้ล่ะ เดี๋ยวมาดูเพื่อนตอบกันนะคะ คิดว่าคนนี้ก็ได้ตอบเราอยู่นะ ตอบมาแล้วนะคะ อ้าวเขาบอกว่าอะไรอ่ะเขาบอกว่ารอก่อน รอแป๊บหนึ่งอ๋อ ไปขยายตัวให้ใหญ่นะคะโอเค <laughs> เดี๋ยวนะทำไมนายต้องขยายตัวให้ใหญ่ด้วยเนี่ยนายก็ตอบเรามาเลยไม่ได้หรอ เหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังแต่งตัวนะทุกคนนะ ตอนนี้เขาก็เอาเฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อะไรเนี่ย ยอมแต่งเป็นบาร์บี้เลยเหรอ อ้าวไหนบอกว่าไม่ชอบบาร์บี้ แล้วทำไมแต่งตัวเป็นบาร์บี้อ่ะ พี่นิวถึงกับงงเลยนะคะอันนี้ค่ะ เพื่อนเราก็แต่งเป็นบาร์บี้เรียบร้อยแล้วนะคะอ่ะเป็นไงทุกคนนี่ เป็นไงเปลี่ยนทรงผมด้วย สีผมคล้ายๆเราเลย แล้วเพื่อนเราก็บอกว่า ฉันแต่งเสร็จแล้ว โอเค แต่งเสร็จแล้วแล้วไหนบอกว่าไม่ชอบบาร์บี้แล้วคราวนี้นะพี่นิวก็ชวนเพื่อนเรานะเข้ามานะคะ เข้ามาสิ อะไรเนี่ย เพื่อนเราบอกว่าอะไร เดี๋ยวก่อน รอแป๊บ เอ้า อะไรของเพื่อนเราคนนี้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวก็ให้รอ เดี๋ยวก็ให้อะไร ต้องการอะไรอีกเพื่อน เพื่อนจะทำอะไรอีกไหนเพื่อนบอกว่าเพื่อนแต่งเสร็จแล้ว อ๋อ เพื่อนเราบอกว่าแว่น อ๋อ โอเค แว่นแล้วไงอ่ะ เพื่อนจะใส่แว่นเหมือนเรานะคะ อ๋อ โอเค ตอนนี้เพื่อนเราก็ใส่แว่นเข้ามาแล้ว เป็นยังไง แจ่มโบ๊ะ โอ้โห เพื่อนเราใส่แว่นเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนเลยมานั่งดูหนังกันดีกว่า เพื่อนมา มานั่งดูบาร์บี้กันดีกว่า เอาไปไหนแล้ว <laughs> เพื่อนมานั่งดูบาร์บี้กัน มาเร็วมานั่งดูบาร์บี้กัน เยี่ยมเลยเพื่อน แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าฉันเนี่ยอยากดูดิสนีย์อะไรดิสนีย์อ๋อโอเค เพื่อนเราพิมพ์ผิดนะเขาบอกว่าเขาอยากดูดิสนีย์นะคะ ดูช่องดิสนีย์นะ ขอโทษด้วยเพื่อนพอดีว่าบ้านเราอ่ะ ไม่ได้ซื้อช่องดิสนีย์ไว้นะ ไม่ได้เสียรายเดือน นิวก็เลยบอกเพื่อนไปว่าเราไม่มีช่องดิสนีย์นะ เพื่อนเราก็บอกว่าโอเค เป็นไงเอาน้ำปั่นมากินด้วยขนาดไม่ชอบบาร์บี้เนี่ย ถามจริงว่าเมื่อกี้นายตอบเราว่านายไม่ชอบบาร์บี้ แล้วเพื่อนเราก็บอกว่าติดตั้งสิ ติดตั้งดิสนีย์ จะดูช่องดิสนีย์ให้ได้เลยเพื่อนเราเนี่ยเอาละค่ะวันนี้นะพี่นิวก็ได้มาทำการแต่งตัวเป็นตุ๊กตาบาร์บี้แสนน่ารักนะคะนี่จะบอกว่าพอได้แต่งเป็นตุ๊กตาบาร์บี้นี่คือดูน่ารักมากเลยนะคะเพราะว่าตอนนี้ในเกม Roblox เนี่ยมีเสื้อบาร์บี้ขายนะทุกคนเป็นเสื้อแบบ3มิติด้วยน่ารักมากๆบอกว่าคนในเมือง Brookhaven นะคะชอบตุ๊กตาบาร์บี้แค่ 1% เท่านั้น <laughs> นอกนั้นไม่ชอบเลยเอาละค่ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บๆว่าแต่เพื่อนเรายังอยู่ในบ้านปะเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยอ๋ออยู่นี่นะคะ ทำอะไรอะเพื่อนเพื่อนทำอะไรอะพี่นิวก็ถามเพื่อนไปว่าเพื่อนทำอะไรเพื่อนเราบอกว่าฉันไม่สามารถติดตั้งช่องดิสนีย์ได้อะโอ้โหเดี๋ยว <laughs> เพื่อนเราจะดูช่องดิสนีย์อย่างเดียวเลยเหรอ